ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเคล็ดลับการเล่นจังหวะ Reggae ที่ถูกต้องและมีสำเนียงที่ใช่นะครับอ่าซึ่งหลายๆคนเนี่ยจังหวะ Reggae เนี่ยหรือสกา Reggae ที่เรารู้จักกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคิดว่าอาจจะต้องเล่นจังหวะยกใช่ไหมครับ อย่างเช่น ใช่ไหม อ่า ไออย่างเงี้ยมันมันมันไม่ใช่ Reggae อย่างเงี้ยมันเป็นแบบเกี่ยวกับเป็นสกาแต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกันคือ feeling มันคล้ายๆจังหวะยกเหมือนกัน แต่ในการเล่น Reggae จริงๆแล้วเนี่ยอ่า เราอาจจะเล่นแบบนี้ได้ จังหวะยกเหมือนเรานับจังหวะหนึ่งและสองและสามและ และคือจังหวะยกนะหนึ่งและสองและ อันเนี้ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ในความเป็น Reggae ที่มีความเป็นสากลจริงๆเนี่ยเขาจะไม่นับแบบนี้ แล้วเขาสังเกตที่ต้นคลิปที่ผมเล่นไป ผมจะไม่ได้ดีดขึ้น ผมจะดีดลงด้วย แต่ดูผิวเผินเหมือนจะดีดลงในจังหวะยก แค่นี้พอหรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับอ่าการนับจังหวะเนี่ย ถ้าเรานับจังหวะแบบทั่วไปเนี่ย เราจะดูเหมือนว่าเราเล่นในจังหวะยก มันจะเป็นอย่างนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และ หนึ่งแต่ความจริงผมไม่ได้นับแบบนี้ ความจริงคือ เคล็ดลับตรงนี้ก็คือการที่เราจะต้องนับ two and four อ่าหรือเรียกว่าเล่น swing feel เข้าไป แต่ swing feel ที่นี้คือเราจะต้อง double time หรือเรียกว่า double time swing อ่า double time swing คือความเร็วคูณสองเพื่อที่จะให้จังหวะยกที่เราเล่นเนี่ยหนึ่งและ แท็บ แท็บตัวเนี้ยที่เราจะเล่นขึ้นมาเนี่ย มันไปโดน two and four พอดีอ่า two and four คือจังหวะสองและจังหวะที่สี่ในรูปแบบของจังหวะสวิงหรือ swing feel หรือความรู้สึก feel คือความรู้สึกของจังหวะสวิงนะครับ โดยการ double time เข้าไปเรียกว่า double time swing double time swing ก็คืออ่าเป็น swing feel ที่เร็วกว่าจังหวะเดิมสองเท่า จากจังหวะอย่างนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และกลายเป็นอย่างนี้ สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ผมเล่นจังหวะสองกับสี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง อ่าแต่ทีนี้ มันอย่าลืมนะครับอ่าตรงเนี้ยสิ่งสำคัญคือการนับแบบเนี้ยมันเป็นแค่การเปลี่ยนการรูปแบบการนับเฉยๆแต่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยมันคือการแบบมันมันคือการนับซ้อนเข้าไปในจังหวะแบบปกติก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่นั่นหมายความว่าเราจะต้องเมื่อเรา double time swing เมื่อเรา double time swing หรือทำให้จังหวะสวิงเร็วขึ้น สอง เท่าจากจังหวะปกตินะครับอ่าหรือเรียกว่าเป็นจาก straight feel straight feel คือจังหวะแบบตรงๆแบบที่เรานับ หนึ่ง และ สอง แบบนี้เรียกว่า straight feel อ่ากับ swing feel คือ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่อ่าหนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ นี่คือ swing feel ถ้า straight feel คือ หนึ่ง และ สอง และ สาม แบบคงที่อ่าตรงนี้นะครับอ่าถ้าใครไม่เข้าใจจังหวะสวิงนะ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ในช่องผมผมได้ทำไว้แล้วว่าจังหวะสวิงเป็นยังไงนะครับอ่า swing feel นะครับ โอเค อ่าทีนี้กลับมาต่อกันที่จังหวะ Reggae เมื่อกี้ สมมุติจังหวะแบบ straight feel มันคือ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนจาก หนึ่ง และเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นี่คือการเข้าจังหวะคือให้เข้าจังหวะตบของ หนึ่ง แบบ straight feel เลย แต่การตบเท้าคือเป็นอย่างนี้แทน เมื่อ swing feel หรือนับเมื่อเรานับ two and four เนี่ย จังหวะหนึ่งจะต้องลอยขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากที่เรานับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง เปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ get ไหมแต่ว่าไอ้เมื่อเรานับเป็น two and four เนี่ย และ swing feel เนี่ย จังหวะจะต้องเร็วขึ้น สอง เท่า หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง สอง สาม สี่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  หนึ่ง โอเค นี่คือการตบเท้า เมื่อเราเปลี่ยนจังหวะการตบเท้าเป็น หนึ่งลอยขึ้นและ สอง ตบลงแล้วนะครับ accent เห็นไหม accent ก็คือการเน้นมันจะอยู่ที่จังหวะตบ อ่า แต่เราไม่ได้ตบทุกตัวแล้ว ไม่ใช่ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่เราเป็นจังหวะอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลายเป็นว่าจังหวะตกจะอยู่ที่ สอง กับ สี่ หนึ่ง กับ สาม จะลอยขึ้น และและเราจะใช้ จังหวะตกตรงเนี้ยสองกับ สี่ แบบ double time swing เนี่ย มาใช้ในการ accent หรือการเล่นของจังหวะ Reggae เราก็ได้สำเนียงที่มันมีความสวิงหรือแต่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  one two one two three four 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 one three ไม่ใช่หนึ่งแล้ว เป็นหนึ่งเป็นสองกับสี่สองสี่อันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง ทีนี้เรามาดูลายโน้ตบ้างว่าพอเราเปลี่ยนจังหวะเป็นสวิง double time swing แล้ว มันจะทำให้สำเนียงของโน้ตที่เราเล่นอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเลย มันจะเป็นอย่างนี้อันหนึ่งอันสองอันสองสามสี่ เห็นไหมนี่คือเคล็ดลับของการเล่นจังหวะ Reggae ที่ถ้าใครไม่เข้าใจเนี้ย เล่นยังไงก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราก็เล่นจังหวะเดียวกันกับเขาแล้วอ่ะเสียงก็ดังพร้อมกันกับเพลงต้นฉบับที่เราเล่นแกะตามแล้ว ดีดบางทีอ่ะดีดขึ้นก็ด้วยอ่ะเปลี่ยนเป็นดีดลงก็ด้วยเปลี่ยนเป็นดีดลงแล้วในจังหวะยกแต่ทำไมมันไม่ใช่ทำไมสำเนียงมันไม่เหมือนเพราะว่าตรงนี้แหละเราไม่รู้จัก double time swing feel นั่นเองแต่ถ้าใครได้ตรงนี้ไปแล้วจะทำให้การเล่นของเราเปลี่ยนไปเลยและก็ มันมันคือสำเนียงที่ใช่และไม่ใช่แค่ Reggae นะครับมันสามารถต่อยอดไปสู่การเล่นใน international ในทางสากลนะป๊อปในแนวป๊อปร็อกโซลแจ๊ส funky ทุกอย่างเนี่ยมีพื้นฐานจาก swing feel อ่าหรือการ double time เนี้ยสามารถนำตัวนี้มาสอดแทรกการใช้งานและการเล่นได้ ก็จะทำให้การเล่นมี color หรือมีสีสันอ่าอย่างมากขึ้น เนื่องจากว่า swing feel เนี่ยอ่าหรือการ double time swing เนี่ย อ่าหรือการนับ two and four หรือ two and four count เนี่ยอ่าการเปลี่ยนจังหวะตบเท้าเงี้ยอ่ามันคือการมันคือพื้นฐานของแจ๊สอ่ามันคือพื้นฐานของการเล่นแนวแจ๊สซึ่งอิทธิพลของการนับจังหวะและการทำ basic แบบเนี้ย มันมีอิทธิพลก็คือมันเปลี่ยนธรรมชาติการเล่นของเราอ่ะเราลองดูว่าเวลาเราตบเท้าจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม accent ก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเราจังหวะมันตกแค่สองกับสี่ความตกหรือความรู้สึกที่มันเหมือนแรงโน้มถ่วงอ่ะมันเหลือแค่สองกับสี่ หนึ่งกับสามมันลอยขึ้นแค่เนี้ย feeling มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ยมันคืออิทธิพลของการที่เราเปลี่ยนรูปแบบการนับเปลี่ยนรูปแบบของการอ่าการใช้สัดส่วนย่อยจากหนึ่งและสองเป็นหนึ่งและสองและสามแบบ Swing eight หรืออ่า swing three ก็คือ สาม พยางค์ตัดตัวที่ สอง ออก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วเอาตัวที่สามเนี่ยเป็นจังหวะและในจังหวะสวิงก็เป็นอย่างนี้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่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 ง เห็นไหมนี่คืออิทธิพลของมันที่เมื่อเราเปลี่ยนจังหวะการนับ มันทำให้สำเนียงของเรา หรือธรรมชาติการเล่นการ accent การเน้นของเรามันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ เนื่องจากว่ามันเหมือน gravity แรงโน้มถ่วงมันเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้แทน มันเลยทำให้เราได้สำเนียงแบบนี้ และสำเนียงแบบนี้คือสำเนียงที่ใช่นั่นเอง และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนเจ๋งๆของผมต่อไปนะครับ และตอนนี้ผมก็รับสอนออนไลน์แบบวีดีโอคอลด้วย ยังไงถ้าใครสนใจเรียนในการส่วนตัวก็ติดต่อ add ไลน์ตามรายละเอียดด้านล่าง ทักว่าสนใจเรียนกีตาร์ครับ ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ